แต่งรถ EP 1 มาแล้วค่ะ นี่มาแล้วนะคะ ลง trailer ปุ๊บไป wrap สี 4 วันวันนี้น้องกลับมาแล้วนะคะ กลับมาแต่งเพิ่มเติมที่โชว์รูมเพิ่มความหล่อกันเข้าไปอีกสำหรับคันนี้ค่ะ เอเวอเรสต์ไทเทเนียม 4x2 Bi-Turbo สีขาวมุก สีขาวมุกไม่พอ wrap สีเขียวเพิ่มเข้าไปอีกราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,750,000 กับ 9,000 บาท ค่า wrap สีตั้งหากนะคะโอ้โห ไปมา 4 วัน วันนี้กลับมาแล้วนะคะ ตอนบ่ายพี่ช่างฟิล์มก็มารอติดฟิล์มให้กับคันนี้นะคะ คันนี้ก็เป็นรถของพี่อาร์ตพี่น้ำแล้วก็น้องอะตอม FC จากอุดรธานีนั่นเองค่ะโหร้าน wrap ก็มาส่งรถตามเวลาที่จีจี้กำหนดเลยนะคะจีจี้ก็มารอรับรถค่ะ เช็คความเรียบร้อยนะคะ สีเรียบร้อย 100%บอกเลยว่าสวยจี๊ดจ๊าดมากๆ มันเหมาะกับช่องจีจี้ฟอร์ดจี๊ดจ๊าดสุดๆนะคะ ตรวจเช็คความเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้งาน wrap สีนะคะ wrap สีได้สวยงามมากๆ 100%แล้วนะคะ ไม่มีผิดพลาดตรงไหนเลยนะคะ ก็มีอัดคลิปนะคะทำงานก็ต้องเอาหน้าอยู่กับรถนะคะ ดูแลรถให้กับลูกค้า เพราะว่าคันนี้เนี่ยจะต้องไปส่งมอบที่อุดรเลยอำเภอบ้านผือนะคะ ก็ไม่อยากจะแก้ไขไม่อยากให้อะไรผิดพลาดนะคะโอ้โห บอกเลยว่ามันจี๊ดจ๊าดโดนใจมากๆนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นนะคะ พอติดฟิล์มเสร็จเนี่ยจีจี้จะต้องเอารถไปใส่แม็กใส่ยางที่ร้านเลยนะคะ ถ้าเกิดรอร้านเนี่ยจะไม่ทันนะคะ เลยต้องไปที่ร้านวิ่งไปเลยนะคะ เอาไม่ได้วิ่งนะคะ ขับไปนั่นเอง <laughs> ตลกอะไรเนี่ย โอเค แล้วก็มาอีกหนึ่งขั้นตอนค่ะโอ้โห นี่กำลังจะออกจากโชว์รูมมาแล้วลืมใส่ป้ายแดงนะคะ กลับมาใส่ป้ายแดงค่ะ พี่เพชรก็เอามาใส่ให้นะคะ เบิกป้ายแดงเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลย PDI มือขวานะคะ คนแรกนะคะ นี่ลุงเจียมนะคะ ผู้ตรวจเช็ครถทุกคันรู้ค่ะว่าเซลล์คนไหน ปล่อยรถคันไหนอะไรยังไงนะคะ รับประกันความปลอดภัยทุกคนก็ช่วยจีจี้ทำงานมากๆ น่ารักมากๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นแนวทางสำหรับใครที่อยากจะ wrap สีรถนะคะ ซึ่งก็มีหลายสีนะคะ ทักเข้ามาปรึกษาสอบถามกันได้นะคะจีจี้ก็มีราคาน่ารักนะคะ สามารถคุยต่อรองกันได้เลยนะคะ ยังไม่จบค่ะ ตอนแรกกำลังจะออกไปแล้วนะคะ ร้านแต่งค่ะบอกว่ากำลังจะเข้ามาใส่กระจังนะคะ ก็ต้องรอร้านแต่งนะคะ นี่ก็เป็นร้านพี่เปียกนะคะ ใส่กันมา ใส่ชุดแต่งกันมากี่ปีแล้วนะ 4 ปีแล้วนะคะ งานก็ไม่เคยแก้เลยนะคะโหดูแลดีมากๆนี่ก็พี่โยค่ะพลขับ นี่ค่ะ PDI อีกหนึ่งท่านนะคะ พี่อ่ำค่ะโหนี่ก็ดูแลรถให้เหมือนกันนะคะโหคือมันดีมากๆค่ะที่โชว์รูมยังไงก็ติดตาม EP 2 กันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบายไม่ทันแล้ว